สวัสดีค่ะ ใกล้สิพอได้กินละค่ะ ตาสิเริ่มตีแล้ว แต่ว่าซุ่มนี่เป็นแมงเบิดค่ะพี่น้องเอ้ย อืม นี่ก็แมงกินได้พี่น้องต้นเนี่ย อืมสวนเริ่มรกอีกแล้วค่ะพี่น้อง หลานเขาบ่ทันได้ว่างมาตัดให้ แตกใบอ่อนไวแท้ต้นเนี่ย คุณยายเอามาปลูกใหม่นะคะ ปกติต้นนี่มันสิเป็นนั่นบักม่วงแก้วแซ่บ บัดนี้อั่นน้องชายเอา เอาพวกอัน ใบไม้มาถมรากเลานะคะ เลาก็เลยอั่นตุย คุณยายก็เลยเอามาปลูกใหม่ ต้นนี้คือต้นใหม่ค่ะบ่ทันได้เป็นหมาก ปลูกแทนต้นเก่าค่ะ อีกปีสองปีก็ได้กินเด้พี่น้องเนี่ย เริ่มรกอีกแล้วค่ะ อันแถวนี้ปกติแล้วแม่น้อยกับคุณยายปลูกอันนั้นไว้เด้พี่น้อง ปลูกกระเจียว บัดนี้เอาอั่นเอาเหอะไม้มามามาถมไว้ก็เลยบ่ขึ้นค่ะปีนี้ เบิ่งมาแนวมาเคลียร์ มันเคลียร์ลงหนองสาเบิดเด้พี่น้องเอ้ย เอาไข่อีหยังเนี่ย เอาไข่เป็ด อืมยายมันมีไข่มาอยู่นี่เห็นบ่ไข่ลอยน้ำเลย อืม
เขาพากันจูดป่าหนีไฟไหม้ไข่มัน
ปลาไสล่ะ
ไข่เป็ด
ไข่เป็ดอยู่ไส
อยู่แถวนี้ที่ เขาบ่เห็นเขาจูดเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ไอ้เบิดไข่มันจะสิหลาย
นี่นี่อยู่นี่สามไข่กับลงน้ำเบิดละนี่ นี่มีแต่หน่วยใหญ่ๆนี่ไก่กับมาเคลียร์มัน สัมพ่อเห็นมันมาเฝ้าอยู่แถวนี่ สัมพ่อเห็นมันมาอยู่แถวนี่ เนี่ย นั่นนั่นสามสี่โตนั่นยายนะ น่ะ เออ บัดนี้เอาอันมันแปลนแล้วมันก็สิมันบ่มาอยู่ดอกยาย
เอออันสิล้อมที่นี่
อันเออแม่นอยู่ มันก็แปลนดีตัวละยาย
แรงมาอันก็แปด
เนี่ยแถวนี่มันอันมันมาไข่ใส่เนี่ยโอ้ยหนูก็บ่ได้ย่างลงมาเบิ่งเนาะ นี่ได้ไข่สามสี่หน่วยแต่ว่ามันเน่าเบิดและล่ะ เออเน่าเบิด ไข่ลอยอองลองแองแรงในน้ำ อืม โอ้มันมาสิมาอันนั่นอยู่นี่ยายมันสิมาฟักห้างอยู่นี่แต่ว่ามันมันเน่าละล่ะ เนี่ยลงในน้ำ โมเมนซี่โตนั่นบ่
โอ้ยสิล้อมรัดมันได้สิไล่มาซะก่อน
ไล่มาสักก่อนเดี๋ยวมันสิอยู่พี่เลย
บ่เห็นมัน
อืมแล้วตัดให้แล้วตัดไปค่ะ อืมเบิ่งมันมาเคลียร์